สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมและ Nissan Almera นะฮะ วันนี้เรามาดู Nissan Almera เป็นตัว Minor Change กันนะครับ หลังจากที่มีการเปิดตัวมานะฮะเมื่อ สาม ปีที่แล้วเราเจอโควิดไปก็อาจจะทำให้มีรถบนถนนนั้นน้อยไปนิดหนึ่ง แต่วันนี้ Nissan Almera มาใหม่แล้วนะครับ พร้อมกับ Minor Change ใหม่ เครื่องยนต์ยังเป็นแบบเดิม ขนาด พัน ซีซีเทอร์โบเหมือนเดิม เพิ่มสี two-tone ขึ้นมานะครับ สี two-tone ก็จะมีสีขาวหลังคาดำและสีเทาหลังคาดำสองสีเท่านั้น สีส้มที่เป็นขวัญใจของ จี ที อาร์ ก็ยังเหมือนเดิม รวมถึงสีน้ำเงินนะสีของ Paul Walker ก็ยังมีเหมือนเดิม อันนี้สำหรับ Nissan Almera ตัวนี้นะฮะสำหรับ Minor Change ตัวนี้เนี่ย ออกมาทั้งหมดมีด้วยกัน ห้า รุ่นย่อย เป็นรุ่น E นะครับ ราคาเริ่มต้นที่ ห้าแสน กับอีก เก้าพัน บาท แล้วก็ขยับขึ้นมานะครับเป็นรุ่น อี แอล นะครับ ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท อันนี้ราคาเท่าเดิม Minor Change แล้วปรับขึ้นมา หมื่น บาท ก็คือรุ่น V รุ่น วี แอล แล้วก็รุ่น วี แอล Sport Tech ราคาจากเดิมนั้น หกแสน เก้าพัน บาท เป็น หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่น วี แอล นั้น หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ก็ขยับอีก หมื่น บาท เป็นราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท และสำหรับตัวท็อปนะครับ รุ่น วี แอล จากเดิมนะฮะที่เคยขายอยู่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ก็เป็น หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท และสำหรับสีพิเศษนะครับ สีส้มและสีขาวนะครับ เพิ่ม หมื่น บาทจากราคาที่กล่าวไปเมื่อกี้นี้ สีเทาเพิ่ม ห้าพัน บาทสำหรับ two-tone เพิ่ม ห้าพัน บาทนะครับ คันนี้นะบอกเลยว่า พันซีซีเทอร์โบนั้นประหยัดจริงๆนะครับ boost น้อยมาก boost ต่ำมากนะฮะใครที่ชอบความประหยัดเล่นคันนี้และชอบแรงๆก็เพิ่ม boost ได้นะครับ เพราะค่ะเครื่องยนต์ตัวนี้ boost ต่ำมาก low boost นะครับว่าถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ออกมาเพื่อความประหยัด ตัวเลขที่นิสสันเคลมไว้นะฮะก็คืออยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรสำหรับเครื่องยนต์ขนาด พัน เทอร์โบนั้นแรงม้าสูงสุด ร้อย แรงม้า แรงบิดสูงสุด ร้อยห้าสิบสอง นิวตันเมตร ยุคนี้เป็นยุคประหยัดน้ำมันแพงๆแบบนี้นะครับ และสำหรับอเมร่าคันนี้นะครับไม่ได้ปรับปรุงอะไรมากมายนะครับเพิ่มเรื่องของระบบความปลอดภัยเข้าไปนะครับก็คือแอร์แบ็กจากเดิมรุ่นตัวท็อปๆก็ หก จุดอยู่แล้ว รุ่นล่างๆก็จาก จาก สอง ก็เพิ่มเป็น หก จุดนะครับ ภายในจะมีเบาะหนังนะฮะที่เป็นเบาะหนังเพิ่มเข้ามานะครับ อยากให้ดูที่กระจกมองหลังนะครับ เป็นดีไซน์ใหม่แบบไร้ขอบ หน้าจอขนาดสัมผัส แปด นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัยเป็นแบบ Multi Function ระบบไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ ก็เป็นออโต้เลย มาตรวัดเป็นหน้าจอแบบ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ คันนี้ก็เป็นรุ่นรองท็อปนะครับ รุ่น วี แอล ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ อันนี้ที่มีเพิ่มเข้ามานะครับ จากนั้นแล้วนะครับ เทคโนโลยีความปลอดภัยนะครับ ถุงลมนิรภัย หก จุดนะครับ เทคโนโลยีอัจฉริยะ Around View Monitor การตรวจจับวัตถุรอบรถ สัญญาณเตือนเมื่อเสี่ยงต่อการชนที่ด้านหน้า รวมไปถึงเทคโนโลยีช่วยเบรกฉุกเฉินนะครับ เทคโนโลยีเตือนในจุดอับสายตา เทคโนโลยีตรวจจับวัตถุด้านหลังขณะถอยรถและสุดท้ายนะครับ เทคโนโลยีช่วยออกตัวบนทางลาดชันนิสสันอัลเมร่านั้นมีด้วยกันทั้งหมด หก สีนะครับ สีขาว สีแดง สีส้ม สีดำ สีเทา สีน้ำเงินครับและทั้งหมดนี้ก็คือนิสสันอัลเมร่าใหม่นะครับที่ จะเปิดตัวให้เห็นกันจริงๆ ในงานมอเตอร์โชว์นี้นะครับ ทั้งหมดในเรื่องของราคาและก็เทคโนโลยีต่างๆ นั้นเราก็ได้บอกไปหมดแล้วนะพบกันในงานมอเตอร์โชว์หรือใครที่สนใจก็จะไปดูได้ที่โชว์รูมใกล้บ้านท่านนะฮะโปรโมชั่นเหล่านี้ทั้งในมอเตอร์โชว์และทั่วประเทศเหมือนกันหมด ยังไงก็ฝากคันนี้ไว้คันหนึ่งผมว่าในยุคของน้ำมันแพงๆแบบนี้พันซีซีเทอร์โบนี่เหมาะมากๆกับยุคนี้ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ